สวัสดีครับ แฟนๆชาวซูเปอร์สไตร์ครับไปเฮไปด้วยกันนะครับ กับ สาม คู่ที่นำมาฝากกันเริ่มต้นกันที่ฟุตบอล เอ่อ พรีเมียร์ดัชของฮอลแลนด์นะครับโกรนิงเกนอันดับที่ สิบสอง เจอกับเฟยนูร์ดอันดับที่ สาม ครับบ้านของโกรนิงเกน เฟยนูร์ดเป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ขอแค่ชนะเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไป เพราะว่าผลงานของเฟยนูร์ดเมื่อเจอโกรนิงเกนคมกันมาตลอดนะครับ งูเหลือมเจอชุกกล้วยแน่นอน ชนะ หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ สองศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์ห้า เต็มที่ก็เสมอกันนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปนู่นเลยปี สองพันสิบหก นะครับ ในเกมที่เสมอ ขณะที่ผลงาน ห้า นัดหลังสุดโกรนิงเกนถือว่าดีเลยนะครับ ชนะวิเทส สองหนึ่ง และวิลเลมทเว สองหนึ่ง ด้านเฟยนูร์ดมีออกไปแพ้เอ็กเซลเซียมา หนึ่งสอง และกลับมาชนะเดอะกราฟส์คัพได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ เรียกความมั่นใจได้นะครับ ปัญหาของเฟยนูร์ดคือเกมเยือนครับ เพราะว่าซีซั่นนี้ชนะได้แค่ สาม เสมอ สาม แพ้ถึงสี่ขณะที่เกมในบ้านของโกรนิงเกนก็ไม่ดีนะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า นะครับ วันนี้ไทยเลือกเชียร์บททดสอบสำคัญเลยครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมเลือกเชียร์ทีมเยือนเฟยนูร์ดครับ ในเกมวันนี้จะเฉือนเอาชนะได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับ เลวเจอกับมงเปเลเย่นะครับ สถานการณ์คู่นี้เลวเป็นต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับ เจ้าบ้าน ทำไมเจ้าบ้านถึงเป็นต่อ เพราะว่าอันดับตอนนี้มีอยู่ สี่สิบเก้า แต้มครับ ตามหลังเปแอสเชเพียงแค่ สิบ แต้ม แต่แข่งมากกว่า สอง นัดเกมนี้ถ้าแข่งก่อนก็มีโอกาสนะครับที่จะไล่ตีตื้นขึ้นมานะครับ ขณะที่ทีมอย่างมงเปเลเย่อันดับ ห้า นะครับ ชนะ เก้า เสมอ สิบ แพ้ สี่ ยิงได้ สามสิบเอ็ด เสีย สิบเก้า นะครับ เกมนอกบ้านชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สอง แพ้ยากครับ แต่ก็ไม่ค่อยจะชนะใครเท่าไหร่ ก็ถือว่าเคี่ยวจริงๆ ขณะที่เลวเองนั้นก็เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งมากๆนะครับ ก็ถ้าดูฟอร์มจากช่วงหลังเลวชนะแกงกอง สองศูนย์ ครับ ขณะที่ ทีมอย่างมงเปเลเย่ไม่ชนะใครมา สองเกมนะครับ แล้วก็ไม่แพ้ใครมา ห้า เกมแล้ว ชนะ หนึ่ง แล้วก็เสมอ สี่ เกมล่าสุดเสมอกับโมนาโก สอง ประตูต่อสอง นะครับ วันนี้อยู่ที่ความคมของเจ้าบ้านแหละฮะ เลวว่าจะคมขนาดไหน เพราะว่ามงเปเลเย่สถิติฤดูกาลนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ ก็เป็นทีมที่แพ้ยากนี่นะครับ ก็ถือว่ามีใบสั่งมาเลย <laughs> ก็ผมเลือกเชียร์เลวครับ จะเป็นฝ่ายเอาชนะได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ปิดท้ายด้วยลาลิกาสเปนกับเกมระหว่างเรอัลมาดริดเจอกับกิโรนาอันดับสองเจอกับอันดับที่สิบเจ็ดหนีตายครับ ทีมหนึ่งหนีตาย ทีมหนึ่งพยายามไล่จี้จ่าฝูงอย่างบาร์เซโลนานะครับ ทำให้มาดริดเป็นต่อถึง สอง เม็ด ต้องยิง สาม ลูกครับ ถึงจะมีสตุ้งสตังกันนะครับ ก็มาดริดผูกปีชนะครับ ที่สำคัญสกอร์สูงทุกนัด ถ้าให้เลือกทีเด็ดคู่นี้ให้เล่นสกอร์สูงไปเลยนะครับ ก็ฟอร์มมาดริด สอง นัดหลังสุดก็ชนะ สามหนึ่ง สองหนึ่ง เหนือแอตมาดริด แล้วก็อาแจ็กซ์ด้วยเห็นไหม นี่คือความมั่นใจนะครับขณะที่กิโรนาแพ้รวดติดต่อกันยับเยิน หก เกมนะครับ ก็มีแพ้ทั้งมาดริดบาร์ซ่า มาดริดเออีบา และอูเอสกาแบบยิงประตูได้หลอมแหลมมากจริงๆนะครับ ฉะนั้นแล้ววันนี้ไทยเลือกเชียร์มาดริดเต็มข้อล่อเต็มแข้งได้เลยนะครับ ฝากความหวังไว้ที่ลูคัสบาสเวส คาริมเบนเซม่า หรือจะเป็นพวก ตัวอื่นๆที่ถือว่าตัวจี๊ดของทีมนั่นเองนะครับ วันนี้ถ้าเลือกตามนี้อย่าลืมสมัครสมาชิกกันเยอะๆที่แอดสี่ยอดกุมารกับแฟนเพจของเรานะครับ นั่นก็คือ Super Strike โชคดีครับ